เลยเหรอ
รอเลย นะเห็น
เพราะว่าบ้านบอกป้องมันลูกรู้ว่าเราเอ็นเอ็นบอกว่า มันลูกเดียวกันนี่แหละป้า
อันนี้น่าจะลอยรู้แล้วล่ะตัวนี้
มีเขียวอยู่ด้วยกัน
อยากง่ายหนึ่งตัวเลย
อือหือ มันได้100 โล100 โลได้ด้วยกันเนาะ
น่าจะลอยรู้เลยนะ
หมูแม่ใหญ่ครับ นี่ก็ซับว่าเป็นหมูผู้
อุดมสมบูรณ์
เขียวมันงอกอยู่ตรงไหน
มีหน่อยเดียว
เออ อย่าง ไอ้เคยได้เห็นหมูอีด่างอยู่บ้านเฮาบ่ หมูแม่เด้คือกันนี่ล่ะเขียวตันคือกัน
นี่มันหลงหมู่หลงฝูงมาจังไหนวะนี่ตัวเดียว ลงมาเกือบฮอดหมู่บ้านคนแล้วนี่ตัวนี้
อืม
อันนี้ไปน้าไม่ได้ไปให้หรอกน้าอยู่ห่างจากไฮเป็นกิโลกิโล2 กิโลมันลงมา
ครับ หางหน่อยครับเนาะ
ไม่ทนก็อดตาย เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนและโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายลอดใต้ผ่านวัน ทั้งหม
โอ้7-8 ปีแล้วเนาะ
ก็เพราะเธอ
แต่บ่ชัดดอกหมูเฒ่าหน้ากากเหงาเด้อ
ตัวนี้ฮะ